สวัสดีจ้า เอฟซีมีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกทุกคน มื้อนี้ยายนงเอามีดโต้ด้ามบ้องหัวตัด แล้วก็มีดขอปากนกแก้วมานำเสนอให้พี่น้องเบิ่งค่ะนี่ มีแต่อันสวยๆ งามๆ ค่ะนี่ มาเบิ่งอันแรกกันเด้อพี่น้อง มาเบิ่งอันแรก มาเบิ่งมีดโต้อันนี้ค่ะ มีดโต้เนาะนี่ มีดโต้ปลายตัด อันนี้ 16 นิ้วเด้อค่ะ มีดโต้ปลายตัด 16 นิ้ว วัดจากปลายมีดสุดด้ามมีดค่ะ มีดโต้ปลายตัด วัดจากปลายสุดด้ามมีด 16 นิ้ว ราคา 400 บาท เบิ่งกันเด้อค่ะ เบิ่ง สวยมากๆ เพิ่นบ่เอาหนัก สันอันนี้ค่ะ เพิ่น 5 มิล ว่าบ่เอาหนักเด้อยาย ว่าซั่น ใส่หนักมือ บ่ต้องหนักเด้อยาย ว่าซั่น ยายนงจัดให้ค่ะนี่ มีดโต้ปลายตัด 3 คูณ 16 นิ้ว ราคา 400 บาท ต่อมา มาเบิ่งมีดขอปากนกแก้ว มีดขอปากนกแก้ว ทำจากเหล็กแหนบ มีดขอนี่ อันนี้นะคะ เบิ่ง มีดขอนี่วัดจากปลายมีดสุดด้ามมีดคือกัน อันนี้ค่ะ อันนี้ 18 นิ้วค่ะ อันนี้ 18 นิ้ว ราคา 500 บาท วัดจากปลายมีดสุดด้ามมีด อันนี้ 18 นิ้วเด้อค่ะ มีดขอปากนกแก้วนี่ 18 นิ้ว ราคา 500 บาท เบิ่งสัน เบิ่งสันค่ะ สัน 6 มิล มีดขอ เพิ่นบอกว่าใส่กับงานหนัก เพิ่นโทรมาบอกยายนงว่ายายสุบแข็ง แข็งที่สุดว่าซั่น มันใส่กับงานหนัก ยายนงก็จัดให้ค่ะนี่ มีดขอปากนกแก้วนี่ สั่งมาเป็นชุดเป็นชุดเลยค่ะ ชุดของเพิ่นนี่เนาะ เพิ่นว่าใส่งานหนัก ลุยงานหนักในสวนว่าซั่น เพิ่นว่า นี่จะต้นไม้ใหญ่ นี่ค่ะ ยายนงก็จัดให้ค่ะ อันต่อมา มาเบิ่งมีดขอ นี่ มีดขอปากนกแก้วคือกัน อันนี้ 16 นิ้ว วัดจากปลายมีดสุดด้ามมีดคือกันค่ะ อันนี้ 16 นิ้ว วัดจากปลายมีดสุดด้ามมีด ราคา 400 บาท มีดขอปากนกแก้ว 3 คูณ 16 นิ้ว ราคา 400 บาท อันนี้ 400 บาทเด้อค่ะนี่ สันหนา 6 มิล นี่ค่ะ ตีจากเหล็กแหนบ นี่ เพราะว่า ยายนงจะใส่เหล็กแหนบทุกอย่างเลยค่ะ ถ้าเพิ่นบ่สั่งมา ถ้าเพิ่นบ่สั่งว่าเอาเหล็กนั่นเหล็กนี่ ยายนงจะเอาเหล็กแหนบโดยเฉพาะเลยค่ะ เอาเหล็กแหนบอย่างเดียว ชุบแข็งพิเศษ ลุยงานหนักได้ ในฮั้วในสวนเพิ่นว่าเพิ่น สวนเพิ่นหกเนาะ นี่ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ ชุบแข็งให้เด้อยาย ว่าซั่น ยายนงก็จัดให้ค่ะ พี่น้องเห็นแล้วอยากได้มีดขอปากนกแก้ว อยากได้มีดโต้ปลายตัด ก็โทรมาหาตาแว่นยายนงได้ที่ 093-496-3852 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เด้อจ้ะ บันทึกเบอร์นี้ลงไปจะขึ้นไลน์มีดโต้ตาแว่นมา คุยกับยายนงทางไลน์ก็ได้ค่ะ หรือจะส่งภาพส่งรูป ชอบแบบใดก็ส่งมายายนง ยายนงตีตามสั่ง ตีร้อนด้วยมือค่ะ นี่ยายนงตีร้อนด้วยมือค่ะ ยายนงบ่มีเครื่องจักรเครื่องยนต์คือเพิ่นดอกค่ะ ยายนงจะทำด้วยมือ สามารถรับชมได้สองช่องทางค่ะ มีดโต้ตาแว่นนี่ รับชมได้ทั้งสองช่องทาง ทางยูทูบ แล้วก็ทางเฟซบุ๊กค่ะ เข้าไปชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำแน่เด้อค่ะ ยายนงขอบคุณลูกค้าทุกๆคน ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่ให้กำลังใจ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีจ้า